สวัสดีครับ ผม best chanel อันนี้ก็อยู่ในเกม Assassin's Creed ใน part ที่ เก้า โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค ผมได้เวลาว่างๆผมได้มาเปิด map แบบคร่าวๆมาแล้วอืมจะได้แบบมองเห็นว่ามีอะไรบ้าง ที่จริงเราจะไปลุยที่ต่อไปนี้เลยก็ได้นะ นี่ แต่ว่าเราเอาภารกิจหลักไปก่อนครับ อันนั้นไว้นอกเรื่องทีหลัง อันนี้ก็จะมาซื้อของกันก่อน ดาบรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรใหม่ครับ ดาบสั้นเรายังไม่มีอะไรใหม่ อันนี้ก็ยังไม่น่าจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราควรอัปเกรดชุดเกราะเราครับ อ่า วันนี้เท่าไหร่เอ่ย พันกว่าครับ เอาซื้อไป โอเค อืม ไอ้พวกนี้จะดีไหมเนี่ย ดีอยู่ดีอยู่ เพิ่มเลือดอีกสอง แป๊บหนึ่งนะครับ ซื้อไปเลยแล้วกัน ห้าพันกว่าไม่พอ นี่หกพันกว่าครับ เราต้องหาเงินเพิ่มเอา ค่อยๆอัพไปตามทีละงานเลยดีกว่า ให้มันครบ ชุด
Till next time. Arrivederci, messere.
อืม โอเค แล้วเลือดเราก็เพิ่มมา โอเค สวย เสียงอลังการมาก เราก็เดี๋ยวมาร์คไปที่ภารกิจหลักกันก่อน โอเค เฮ้ย ตกตายไหมเนี่ย อืม พอดีเป๊ะ นึกว่าจะเจ็บอีกแล้ว กระโดดไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะ โอเค โอเค เจ็บ ไม่เจ็บ อ๋อ ผ่าน โอ้ย โอเค เหลือจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมยังไม่ได้นั่น เพราะมันยังปีนไม่ได้ โอเค ผมเปิดซับไตเติลอย่างนะ ต้องไปดูก่อน อืม อืม ซับไตเติลเปิดเรียบร้อย ขอเช็คเพื่อความชัวร์ครับ เช็ค โอ บี เอส นะ เผื่อมันไม่อัด เดี๋ยวผมบอกผมต้องเช็คทุกคลิป ถ้าผ่านแล้วคือผ่านเลยไง มันย้อนไม่ได้ใช่ไหม ได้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  โอเค มันผ่านแล้วผ่านเลย อ่ะ ลุยกันเลย อืมคาตีไม่ได้เลย บังคับให้เราไป นี่ไง
There's Lorenzo and his wife. There's Giuliano, Lorenzo's brother. But where is Francesco? There he is. Time to strike.
ผมได้ลบ mod ออกแล้วนะ เพราะว่า เนาะหา mod ตัวใหม่มาลง เพราะ mod อันนั้นมันแบบโฟกัสพร่ำเพรื่อ ที่ผมบอก จะเห็นได้ว่าภาพกากลงขึ้นแบบ ชัดเจนมาก
Muori! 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 Your day is done, Lorenzo! Your entire family dies by my sword!
Infame! Murderer! I'll kill you!
You brought this on yourself! Die! Just die already!
Wait! Please! I need help!
เป็นข้าวของข้ามอัลโตเยียอะไรนี่หว่าเมื่อกี้นี้ที่มันใช้ มันตายไหมเนี่ย มันไม่มีหลอดเลือดเหรอ โอ้ย เฮ้ยเยอะเกินไปป่ะเนี่ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย เยอะเกินไปหรือเปล่า เออ มีตัวการว่ะตัวการอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัวการอย่าเพิ่ง เฮ้ย ลูกพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราจัดการลูกน้องให้หมดก่อน ลูกพี่เป็นตัวเองพี่ แหม เออ อ่ามาเหลือคนเดียวแล้ว อืม อ้าว อ้าวยังไงทำอะไรได้เนี่ยฮะอือฮึ อืมอ่ามาหน่อย อ่ายังไงยังไงเอาเชี่ยหนีป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ผ่าน อะไรวะเนี่ย ต้องฆ่าเลยไหมโอ้ฆ่าเลยดีกว่า เราออกนอกวง ต่อให้ศัตรู มาเลย อืม เสียเวลาไปอีกจังหวะนี้ เราไม่เล่นอะไรเนาะ ชอบในท่าของอัลเตเอียเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้ยนั่นไงว่าวอีกแล้ว อืม ครับจะไม่ปานีแล้ว หาใกล้ๆถือว่าดี อืมมา มา จุกว่ะจุกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมดาบ ดาบไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> ดาบเรา อ่ะจะไม่ปานีแล้ว อืมโอเค เรามันเราจะไม่ปานีใครทั้งสิ้นครับเราจะจัดการทั้งหมดเลย ทั้งหมด อืม เอ้ยใจเย็นนะ มา อย่าหนีนะ เฮ้ยมันเอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอืมอืม เอาเอาเอา เอาหนีว่ะเอาภารกิจมันไม่ได้ให้เราฆ่านี่หว่า ให้ให้เราแค่ ไปป้องโรเลนโซ่เฉยๆโอเค ทำทำเหนือภารกิจครับ
You
<laughs> ในเรื่อง
saved my life.
It's nothing. But the man who did this to you has to pay.
Ah! Not now. I need help first. To my home. People I trust there. Can you... Ah!
Stay close.
I'm losing a lot of blood.
Hang on, signore. I'm moving as fast as I can.
วิ่งมาแล้ว ปล่อยไป
Francesco de Pazzi! I'll kill him. I'll wipe his entire family from the city.
อ้าวเราวิ่ง
They'll be erased!
Quietatevi, signore. Conserve your energy, or I'll be delivering a corpse.
เหมือนอ้อม ไงไม่รู้อ่ะผม
We're almost there now.
โอ้ตาย วิ่งถูกทางเนี่ยวิ่งแบบมั่วๆตัวๆไม่ดูแมป ไปแล้วตอนนี้ ตาย
Help! He's a murderer!
อ๋อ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 นี่นี่นี่เฮ้ยมีแต่ไม่ใช่นะ โอเคถึงแล้ว เอาวะมา
I'm out of here!
มา
I've not forgotten how to wage war. I had hoped
มันมีเลือดไหมวะ อยากรู้ว่ามันจะตายไหมเนี่ย
I'm more than capable
อืมจัดหนึ่ง
I've not forgotten how to wage war.
ปาด
Let's do it.
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยท่าแม่งดีว่ะแม่งเท่เท่ได้อยู่ได้อยู่ เรายังไม่เคยใช้นี่เลยครับ ขอลองใช้หน่อย ไหนๆก็ยืนละ มาให้ลองอาวุธหน่อยแล้วกัน เอาเฮ้ย ต้องกดอะไรล็อกเป้า กด F ก่อนล็อกเป้าครับ แล้วก็ปาไป ตาย
No, Mama. Got to get out now.
มายืนให้ลองอาวุธพอดี
Fall in. Lorenzo's been wounded! Aprite la porta!
What's the password?
Polizia, open the maledetta porta!
By the thrice greatest, come in, quickly! The city is at war! Hurry!
Wait! I am in your debt. Tell me, why did you help me?
You are not the only one who lost a brother to the Pazzi. My name is Ezio Auditore.
Ah, you're Giovanni's son. Your father was a good man. He understood honor, loyalty.
The Pazzi thugs are storming the Palazzo della Signoria. We cannot hold them off much longer.
No. If they get inside, they'll murder our supporters and put their own devils in power.
Then my survival would mean nothing. I have to... Uh, uh, Francesco de Pazzi. Help save our city, Auditore. Kill him.
โอเค ตอนนี้ได้กี่นาทีแล้วเอ่ย สิบสองนาที ไปต่อเลยแล้วกัน ไม่อ่านแดงสิ้น ขี้เกียจ
Signori, I saw Francesco lead a battalion around the back of the Palazzo della Signoria. I fear he may be seeking another way in.
Go, before it's too late. Do what you can!
โอเค ไปต่อเลยครับตอนนี้ อืม ชอบบางทีจะกดใช้อาวุธอะไรพวกนี้ชอบไปโดนปุ่มแท็บนะ แท็บ ถ้ากดแท็บมันจะเป็นแมปไง เออ หลงปุ่มหลงปุ่ม แจมให้หนึ่ง ปาด พอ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  ได้ละ โอ้โหเยอะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเฮ้ยแม่งบั๊กใส่กู ตรงนี้มีทางขึ้นใช่ไหม เดี๋ยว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 ขอนอกเรื่องหน่อย
He's running straight to the barracks!
เพื่อไปอันนั้น เปิดแมปทางนี้ได้นะ ตรงนี้ มันมีทางให้ขึ้นนะอยากรู้อยากรู้ ไม่น่าได้นะผมว่าตอนนี้ ยังไงโอ้โห ไม่ได้หรอก ตายไหมเนี่ย ลุ้น มันยึดแม่ได้เฉย <laughs> ปีนได้เฉย ผมก็ไปปีนในข้างล่างแตกจากข้างล่างตั้งนานอ้าวนี่ไงนี่ไง ตันละไม่น่าได้แล้วแหละตรงนี้ หลอกผม เฮ้ยจับไม่ทัน <laughs> ตายโง่เนี่ย ตายเพราะนอกเรื่อง มันจับไม่อยู่ โอ้ ถ้าเล่นแบบเน้นเนื้อเรื่องมากมันก็จะไม่ดีครับก็เลย <laughs> เออนอกนอกเรื่องแต่ตายโง่มาก กดคลิปไม่ทัน ผมไม่ไม่ผมไม่ค่อยชอบใช้จอยเล่นนะภาคนี้ ถ้าเป็นภาคอื่นใช้จอยเล่นได้อยู่เพราะว่าอันนี้มันปุ่มมันแบบ เช่นการวิ่งเนี่ยต้องกดสามปุ่มพร้อมกันเนี่ยโอ้โหอะไรที่แย่มากเลย การวิ่งการเดินการเคาน์เตอร์อะไร <laughs> ไปหาดาบ วิ่งก็ใส่ดาบ แต่ใครเล่นถนัดนี้ถือว่าเก่งนะผมว่า เล่นใช้จอยนะภาคนี้ ให้ให้เบรก โอเค เหมือน จุดลับ ภารกิจน่าจะอยู่ข้างบน โอเค
You again! Why aren't you dead? Men! Slaughter him!
อยู่ข้างบนนั่นเอง เดี๋ยวไปหาไม่ต้องกลัว เฮ้ยใจเย็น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  เดี๋ยวตกตายตกตาย ถึงไม่ถึงลุ้นกัน ถึงพอดีด้วยประเด็น นะครับ อ้าว
Eccolo! Hurry! Get him! There he is! Get him!
จะไม่ลอบฆ่าหรืออะไรทั้งสิ้นครับ เราจะฆ่าแบบเปิดเผย
There he is! Laggiù!
เราจะฆ่าทุกทุกตัวที่ขวางหน้า ด้วยมีดสั้นโง่ๆอันเดียว อ่ะ มา
There he is!
มาให้หมด ล่วง
Master!
มาเลย แหมฆ่าของมันด้วยมีดสั้นโง่ๆครับ
Oh, the boy thinks himself a master swordsman. So you've drawn some blood. My men will make short work of you. Desisti! You're only delaying your inevitable and painful end. What do you think you're proof? That you're a loyal servant to that dog, Lorenzo?
มันมีเกาะด้วยว่ะ
Death shall be your reward.
มันมีเกาะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตัวเอง ผิด
I grow tired of this game.
มันมีเกาะอ่ะ
Guard!
เออ ไม่ค่อยอยากบวกเลย
Finitelo!
อืม เอา มีเกาะ มีเกาะ เฮ้ย อืม สวย มันสะใจจริงๆเลยนะ เวลาฆ่าเนี่ย นะครับ ยิงครับ ยิงครับ ยิง อยู่ไหน อยู่ไหน
Guards! Guards!
No one's coming. It's just us now.
Maledetto che il diavolo ti porti! Stammi lontano!
หืม ไม่ตายเหรอวะ โอเค ไม่ตายเลย
There he is! Won't escape!
ตามครับ จะเร็วกว่า assassin ได้ไง เฮ้ยเฮ้ย เอาตกเหมือนกัน เฮ้ย
No, you don't! You think you can outrun us?
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Faster! We're losing him! Ah, you won't get away this time!
เอาเฮ้ย มันโดดเทพจังวะ
He's losing us! Faster, ragazzi! There he is! Laggiù! I can't see him anymore!
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
Ah!
มันให้เราจับหรืออะไรเนี่ย ลองจับก่อนดิ ไม่ เน้นเน้น
Now Firenze will judge you for what you've done.
It's over. It's all over.
Meglio essere felici in questa vita e aspirare a esserlo nella prossima. Requiescat in pace.
ต้องพุ่งจับก่อนแล้วค่อยฆ่า
Libertà! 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 Popolo e libertà!
Libertà!
Francesco?
อ่า เสร็จสิ้น รอมันโหลดฉาก เอาค้างหรือเปล่า โอเค ตรงนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนในฉากแรกเลย นี่ไงใช่ เออ ตอนที่ฉากแรกตอนที่เปิดเกมมาเลย เออ ใช่ใช่ ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย ไม่คุ้นในแมปเลย โอเค วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค บาย คลิปมันยาวมากแล้ว